หมอปลายเตือนแรงสิงหาคมเกิดเหตุการณ์หนักอาจมีเรื่องใกล้เคียงปิดประเทศ บวชชีพระหมโพธิไปหนึ่งปีเต็มเต็มล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบหรือชื่อจริงนวรชาพินิจโรคากร ได้ไปให้สัมภาษณ์กับมดดำคชาภาในรายการคุยแหลกแดกดึก อี พี ศูนย์จุดหนึ่งห้า โดยหมอปลายได้เปิดใจว่าการ บวชชีพระหมโพธิเป็นการบวชถวายท่านยมตามที่ได้สัญญาไว้ จากนั้นมดดำคชาภาก็ได้ถามหมอปลายว่าถึงสถานการณ์บ้านเมืองประเทศไทยจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งหมอปลายได้ตอบว่าหลังจากนี้สิงหาคมเป็นต้นไประวังเรื่องของหน่วยงานของต่างชาติเข้ามาตรวจสอบ จะสร้างอะไรให้คนกลุ้มใจคนค่อนข้างเยอะ จะเจอแต่ผู้หญิงวัยรุ่นออกมาวุ่นวายค่อนข้างเยอะ อารมณ์เขาเป็นหลักไม่ค่อยคิดว่าจะประนีประนอมยังไง เตือนทุกคนต้องใจเย็นรุนแรงทุกทางคิดว่าหนักกว่าที่ผ่านมาหนักของหนูคือไม่ใช่แค่กลุ่มพวกผู้หญิง มีนักข่าวต่างประเทศหัวทองทองเข้ามาแซมเยอะ ก็หัวทองทองนี่แหละสร้างปัญหากระเทือนเศรษฐกิจ ชาวบ้านไหม ค่อนข้างเมื่อถามว่าหนักไหมหมอปลายได้ตอบว่าอาจมีใกล้เคียงกับปิดประเทศแต่ไม่ได้ปิดอาจจะทิ้งช่วงสัก หนึ่งถึงสอง ถึงจะกลับมาฟื้นจากสายตาคนข้างนอก นอกจากนี้หมอปลายยังทำนายอีกว่าปีนี้น้ำเยอะปีนี้ฝนเยอะแต่พอถึงเวลาต้องการน้ำไม่มีน้ำใช้